สวัสดีครับแฟนคลับเสี่ยวมุกท่านนะครับ Position Sizing นั้นต้องใช้คู่กับ Exposure Tempo นะครับ นี่คือแนวคิดสำคัญที่แยกนักเทรดผู้ชนะ ออกจากนักเทรดผู้แพ้นะครับ ไอเดียได้มาจากเป็นทวีตนะของคุณเจม มันนินนะนายมูนินวันนี้นะฮะ เขาได้พูดถึง เรื่องของ Position Size ครับ บอกว่าเขาเคยคิดนะว่า Position Size นั้นเป็นหนึ่งในแนวคิดที่ง่ายสุด แต่ เขาบอกเขาคิดว่าเขาเริ่มรู้ตัวว่านะเขาคิดผิดจริง เพราะแท้จริงแล้ว Position Size นั้นต้องใช้ควบคู่ไปกับ Exposure Tempo ครับ หรือว่า จังหวะในการเปิดรับความเสี่ยงครับ ตรงนี้แหละ คือ หลักการสำคัญครับ ที่แยก ผู้ชนะจากผู้แพ้ครับ สำคัญครับผมว่าสองเรื่องนี้สำคัญมากนะคือ Position Sizing มันเป็นสิ่งที่ ใครๆก็ท่องจำได้นะ ว่าจะเอาง่ายแล้วกัน ซื้อไม่เกินนะซื้อตัวหนึ่ง ไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอร์ตนะถ้าถ้าอยากจะ ถ้าอยากจะ all in ถ้าถ้าอยากจะได้พอร์ตโตๆนะ เสี่ยงสูงสุดคือ ซื้อตัวหนึ่งไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต หรือบางคนก็ ซื้อตัวหนึ่งแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ พอร์ต ตัดขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็น อะไรที่ ทุกคนต้องจำได้ครับ แต่ น้อยคนนัก ที่จะเข้าใจเรื่องของ Exposure Tempo ผมเป็นคนหนึ่งที่ ยังไม่ผ่านเรื่องนี้เลยฮะ ล่าสุดเนี่ยสารภาพหนึ่งเลย โชคดีที่ผม ผมพอร์ตน้อยผมลงทุนน้อยนะเพราะว่าผมก็ระวัง ผมไป เทรดหุ้นอเมริกาตอนนี้ดีนะครับ บ้านเรานะ มันมีแอป เทรดที่ชื่อว่า Dime นะ ดี ไอ เอ็ม อี นะ คุณสามารถเทรดหุ้นอเมริกาได้ด้วยเงินน้อยๆได้ครับซึ่งเป็น ซึ่งเป็นเรื่องดีมากที่คนเงินน้อยผมเนี่ยสามารถเทรดได้นะคุณสามารถเทรดได้ที่ห้าสิบเหรียญเบื้องต้นนะ ร้อยเหรียญสองร้อยเหรียญก็ได้ครับแล้วแต่ว่าเออคุณจะซื้อเท่าไหร่นะเขา เปิดโอกาสให้เราครับคนทุนน้อยเทรดหุ้นอเมริกาได้นะ ผมก็รู้สึกคันไม้คันมือไว้เปิดพอร์ตได้เว้ย ก็ไปเรียกว่า ผมไปสมัคร สมัครเป็นสมาชิก ไอ บี ดี ไว้ ไอ บี ดี เนี่ยของปู่นิวนะ Investing Business Daily นะ เขาก็จะมีข้อมูลหุ้นครับหุ้นที่ติดเรียกว่า top ห้าสิบ ของ ไอ บี ดี หุ้นที่ Relative Strength สูงที่สุด หุ้นที่ Relative Strength ทำจุดสูงสุด หุ้นที่สถาบันเข้าซื้อ หุ้น Big Cap ระดับท็อป หุ้นที่เป็นเรียกว่าหุ้นนำตลาดในตอนนั้นนะผมก็ คันไม้คันมือไว้ เฮ้ย เราได้ข้อมูลดีเนี่ย นี่แหละเป็นความได้เปรียบทางการเทรดผมที่ผมตามหามานานนะ ผมก็ซื้อเลย ซื้อตามหลักการเลย เนี่ยอุ้ย ตอนเนี้ยตัวเนี้ย relative strength สูง แล้วก็ค่าต่างๆที่ให้มาเป็น A มาเลย เขียวมาเลยครับ เขียวมาเลยนะ ซึ่งเป็นเกรด A อะราคากำลัง break out ฐานราคา วี ซี พี เลยตามสูตรพี่มาร์คเนวนี่เป๊ะเลยผมมาเข้าเว้ย เข้า แล้วจากนั้นครับ ไม่นานครับ สามสี่ วันนี่แหละ ทรัมป์ได้เปิด เรียกว่าประกาศว่าจะขึ้นภาษีครับ ขึ้นภาษีประเทศคู่ค้านะ โอ้โหครับ ตลาดตระหนกตกใจครับ panic ครับ ผมซื้อไปกำกำไรนะ breakout ดี แต่จากนั้นมัน false breakout ตู้มฮะ เรียบร้อยครับ ตอนขึ้นขึ้นเป็นบันไดนะ ตอนลงครับ ลิฟต์เลยครับ พรวดมาครับ ผมต้องตัดขาดทุนออกไป เนี่ย ตรงนี้มันสอนอะไรครับ เป็นบทเรียนอะไร ประสบการณ์นี้บอกเลยครับ นี่คือการไม่เข้าใจเรื่องของ Exposure Tempo ครับ คือคุณไม่เข้าใจว่าตอนไหน คุณควรที่จะเสี่ยงมากหรือน้อยแค่ไหน นี่สำคัญนะครับสำคัญมากเลย นี่แหละ สิ่งที่ Position Sizing ในแบบมืออาชีพ ในแบบผู้ชนะเขาทำคือ คุณต้อง Position Sizing ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเสี่ยงในขณะนั้นครับพูดง่ายๆคือว่าถ้าตลาดได้เงินง่ายนะฮะ คุณสามารถที่จะ position size โตได้ เล่มนี้มีบอกครับว่าเออตลาดที่ได้เงินง่ายเนี่ย จะเรียกว่าโซนฮะ ตอนไหนจึงจะเรียกว่าคุณอยู่ในโซนครับ คุณเทรดอยู่ในโซนเป็นแบบไหนครับ มันจะมี list ให้คุณเลยวันนี้แต่วันนี้คุณเทรดเป็นยังไงหนึ่ง สอง สาม สี่ครับ แล้วคุณสามารถจะ position size โตได้ แต่เมื่อไรก็ตามครับที่ไม่อยู่ในโซน คุณควรทำยังไง ลักษณะไหนที่คุณไม่อยู่ในโซน และแนวทางของการแบ่งเงินซื้อของนักเทรดมือโปรเขาแบ่งกันยังไง เขาไม่ได้หน้ามืดอัดไม้เดียวเต็มนะฮะ แต่เขาจะมีการแบ่งครับหนึ่งในสี่บางคนก็หนึ่งในสี่บางคนก็หนึ่งในหกหนึ่งในแปดเนี่ย แล้วค่อยเพิ่มไป บางคนก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย แล้วจากนั้นก็ค่อยเพิ่มไป แล้วแต่สไตล์คนครับ ซึ่งการแบ่งเงินซื้อแต่ละคนอ่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าความสามารถในการรับความเสี่ยงนี่ฮะ การจัดการความเสี่ยงแหละ ก็คือตัวเป็นเหมือนกับสารตั้งต้นของการ Position Sizing ให้ถูกต้องครับ เล่มนี้จะตั้งต้นชวนให้คุณนะ มองเกมการเทรดในมุมที่แบบมืออาชีพมองคือว่าถ้าคิดผิดฉันจะเสียน้อยแค่ไหนก่อน สำคัญนะครับ เพราะว่านักเทรดจำนวนมากครับ ที่เป็นมือใหม่นะ และคนที่ยังล้มลุกคลุกคลานครับ มักจะมองว่าถ้าฉันคิดถูกจะได้มากเท่าไหร่ Position Size เขาจึงผิดเพี้ยนแล้วก็ไม่ระวังความเสี่ยงครับ พอตลาดมันผันผวนรุนแรงนะ เละครับ drawdown หนักครับเนี่ย ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณอยากจะพัฒนา mindset ชุดความคิดแนวทางการ position size แบบผู้ชนะ แบบมืออาชีพ ผมแนะนำให้คุณอ่านอีบุ๊กนี้ฮะเคล็ดลึก position size นะครับ การจัดการความเสี่ยงที่ที่สุดคืออะไรครับ position size คุณกอลามิกกี้นะฮะ ซึ่งเป็นไอดอลของคุณเจมส์คุณเจมส์เนี่ยนะ ได้บอกว่าการเรียนรู้อะที่จะอ่านกราฟอะครับจำกราฟจำ price pattern นั้นมันง่ายมากครับ คุณแค่ทุ่มเทเวลานะ อย่างจริงจังนะ ติดต่อกันเป็นพันชั่วโมงเนี่ย โอเค ง่ายมาก ง่ายมาก แต่ส่วนยากสุดก็คือนะครับ position size เพราะ position size นั้นอ่ะ มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องว่าถ้าฉันคิดถูกได้เท่าไหร่ครับ แต่มันไม่ตั้งต้นที่ว่าถ้าคิดผิดฉันจะยอมเสียน้อยแค่ไหน และมันต้องสอดคล้องกับความเสี่ยงของตลาดในขณะนั้นด้วยครับ เนี่ยเรียกว่า Exposure Tempo ดังนั้นเนี่ย แค่เรียนรู้ Position Sizing ไม่พอครับ คุณต้องเข้าใจเรื่องของ Exposure Tempo ครับ ตลาดแบบไหนที่การเทรดคุณอยู่ในโซนนั่นแหละครับ ถ้าการเทรดคุณอยู่ในโซนนั่นแหละครับเขาเรียกว่าเป็น tempo ที่คุณเต้นจังหวะเดียวกับตลาดครับ คุณสามารถ position size โตได้แต่อย่าโตถึงขนาด all in ครับ แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตก็สุดยอดแล้วครับกำไรแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็หรูหรานะฮะ นี่ครับ นี่เป็นไอเดียที่สำคัญนะครับของ position size ที่ที่ผมอยากจะเอามาเขียนให้คุณอ่านครับ แล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะ คือ คุณไม่สามารถใช้ position size แบบเดี่ยวๆได้ครับ แต่คุณต้องใช้ร่วมกับ Exposure Tempo ครับ อ่านตลาดให้เป็นครับ ว่าตลาดตอนนี้มันเสี่ยงหรือเปล่า ถ้าเสี่ยงมาก คุณต้องลด position size ลง ซึ่งคุณสามารถดูได้จากเลยครับ ผลงานคุณ คุณ stop loss บ่อยแค่ไหน ต่อเนื่องไหม ถ้าตอนนั้นคุณชนะมากกว่าหรือแพ้มากกว่า คุณต้องดูให้ออกครับ ถ้าคุณสังเกตผลการเทรดตัวเองแล้วคุณต้องรู้ว่าเออตอนเนี้ย position size ฉันต้องเล็กลง เฮ้ยตลาดตอนเนี้ยฉันกำลังเข้าโซนว่ะ ต้องเพิ่มมากขึ้นเนี่ยครับ มันเป็นสิ่งที่คุณไม่ต้องเรียนรู้ ทักษะการอ่านตลาดด้วย ทักษะการอ่านความเสี่ยงด้วยครับ ถ้าคุณเข้าใจสองเรื่องนะ อ่านตลาดเป็น อ่านความเสี่ยงเป็น position sizing คุณจะกลายเป็นเหมือนกับ อาวุธคู่ใจคุณ เป็นเครื่องมือสำคัญที่จะผลักดันให้คุณปั้นพอร์ตเติบโตได้อย่างมหาศาลแน่นอนครับ แต่ถ้าคุณอ่านตลาดไม่เป็นนะ คุณเทรดตามอารมณ์นะเมื่อนั้นนะครับ Position Size จะกลายเป็นศัตรูคุณครับ อย่าลืมนะครับ แนะนำนะ อีบุ๊กเล่มนี้ฮะ มีเฉพาะ อีบุ๊กแล้วนะครับ เคล็ดลึก Position Size นะครับ มีขายแอป Meb Market เท่านั้นนะครับ ตอนนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ